ถวายบุญให้ปู่ครับให้ปู่ให้ย่าเด้อ
ครับผมครับสาธุครับผม
ทำบุญด้วยกันนะคะ เอฟ ซี
ครับผม
กฐิน วังคำชน
ที่วัดป่า
กินเสียบได้ไหมเสียบได้ไหมลูก เอาเอาเอานี่ขึ้นนะด้านนี้ขึ้นข้างบน ทำบุญถวายกฐินครับทำบุญถวายกฐินให้ปู่ให้ย่าพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ครับผมครับ
ครับ ปีละครั้ง
ครับ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ร่วมบุญนะ ไม่ใช่หนูต้องเอาตอนนี้ขึ้นหรอก นี่นี่
นี่เด้อ
ย่ำ
หนึ่งหมื่น
ครับครับ
สาธุสาธุกายวาจาจิตตัง อะหัง
กินข้าวแล้วฟ้าน้ำ
กินข้าวพี่น้อง มื้อนี้มื้อม่วนค่ะ เมื่อ งานกฐินวัดป่าคำชนค่ะ เอาทรัพย์มาแลกกับปู เพื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่ ที่ได้ทรัพย์ขึ้นเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเอาบุญน้ำกัน
ให้ท่านสดใส
จังไหน
เก่งแล้ว
ฮะ
เอานะเอานะเก่งแล้ว เก่งแล้วจะเอาทูบออกจากมือนี่
อะไร ลาลากันนะปู จะหาหานี่ให้เราเขียน จะถามเรา
เอากระเป๋ามัน กันสมุดกับปากกาอย่างนี้นะ
เงียน มาเด้อปู่เอ้ย มื้อนี้มื้อบุญใหญ่ บุญกฐิน ได้เฮ็ดกองกฐินใหญ่เอาทรัพย์มาแลกทรัพย์กับปู่ ให้มันได้สามตัวละสองตัวนะปู่เด้อ นิมนต์นิมนต์
โอ้นี่มันเขียนให้นะ อันเชิญเขียนให้นะ ปากกาปู
เปิดเพลง
อันเปิดเพลงให้นะเสีย ปูกำลังมวน
อืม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  อืมมันนี่ม่วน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 มื้อนี้
ครับ
กูสิได้แห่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 อ้อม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 วัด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 
ครับ
อืม คนมาหลายแล้วอีหลาน้อยมันว่ามันอายอายอาย
ครับ
อีหลาน้อยมันอาย
ครับ
มันว่ามันว่ามันว่ามัน อีอีอีหลาน้อยมัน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 ว่ายัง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  อีหลาน้อย เอาซ่าซ่าให้กูจักหน่อยเนี่ยกูสิอีหลาน้อยมันว่ามันสิ
เอาเอาซาซาให้พ่อปูนะ
อืม อีหลาน้อยมัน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 อายอยู่เด้เนี่ยมันไม่ยังมันยังมันมันมันได้พร้อมเด้พูดว่าเปล่ามาที่ อีหลาน้อยว่า เข้าเข้าเข้าก็ไม่ได้กินเหี้ยมาสั่นว่า เข้า
ลงน้ำไป
เข้าก็ไม่ได้กินเหี้ยมาสั่นว่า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 มันว่า มันว่า
ครับ
เอออีอีจินดามึงมึงมึงมาฟันฟันฟันกับอีหลาน้อยนะอีอีจินดา อีหลาน้อยมันอายอยู่ว่ามันเอาว่าปูมันว่ามันว่ามันว่า มันว่ามันว่ามันยังบ่พร้อมเด้อว่าจ้า
ปูบ่ท่านอยากเขียนให้หรือมันปูให้แล้วพี่น้องติดตามชมไปน้ำกันเด้อครับเด้อครับผม ในขณะนี้บุญผลาก็เห็นแม่ยามุนีนพรัตน์ครับผมอยู่ท่าน้ำแล้วพี่น้องครับพร้อมกับขันดอกไม้ ครับผมกำลัง กราบไหว้หรือว่ายกพานอยู่ที่ประตูเมืองบาดาลครับ แม่ยามุนีนพรัตน์ระทึกสองครับนี่ครับ คงจะจำกันได้เนาะพี่น้องที่รอบก่อนขึ้นเรื่อยมาเลยครับผม ถ้าเจจินดาบอกกันไว้ก็คือลงน้ำครับพี่น้องครับ รอบนี้จะเป็นแบบไหนติดตาม ชมแม่ยามุนีนพรัตน์ครับพี่น้อง ในเวลาเดียวกันนั่นครับพ่อปู่ก็กำลัง รายรำอยู่ด้านหลังของแม่ย่ามุณีนพรัตน์ครับพี่น้อง เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นครับผม ครับนี่คือ พ่อปู่ครับกำลังรายรำอยู่กระดานหลังแม่ย่าครับติดตามชมไปน้ำกันเมืองไปน้ำกันน้องพี่น้องเนาะครับผม
อืม
โอ้โหสุดยอดแม่ยาม่วนหลดแม่ยา เป็นไงแม่ยา แม่ยาจะตกน้ำเลยอย่าหยับปีกเด้อตกน้ำเด้ ฮะ
อืม
บ่บ่ไหวละ แม่ยามุนี
อืม
นพรัตน์เฮาครับหายใจบ่ทันครับ ครับ
อาจิฟอนอยู่นี่ก็อานิมนต์
อ่ะ
อืม
เอาอันอันเชิญอันเชิญแม่ยา
เอาเอาเอานิมนต์ฟอน
อ่ะจ้าอ่ะ
ฟ้อนมึงฟ้อนมึงฟ้อนน้ำกูฟ้อนน้ำกู
อันเชิญรถแม่ยาเอ้ย
ฟอนอันเชิญ
อันอยากฟ้อนก็ฟ้อนรถ
อืม
ระวังแต่ตกน้ำละแม่ยาเอ้ย
โอ้
ฮะ ทูบทูบ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แตกออกมาพี่น้อง
สองสี่ จักสิเบิ่งบ่ได้เลยเด้อบาดนี้ มวนเป็นมวน
บุญเนาะจินดามื้อนี้
มี มีแต่สับเฮาสับอยู่น้ำเฮาผู้เดียว
คือก็ม่วน
มีผู้น่ะสามอัน โอ้ยคักขนาดเลยมันนี่เอา
พี่น้องเอ้ย มาคั่นเราบุญผลาเนี่ยพี่น้อง
จินนาจุดธูปไว้ไว้นะ
อานิมนต์ ทุกเทพทุกย่านทุกองค์ สายเทพสายย่านสายองค์ปู่องค์ย่าเฮานิมนต์
จุดธูปซ่าไล่ง่าสิใจขาดเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมื้อนี้ม่วนแน่นอน เอา เอามา
ฮะ
มาก
มากเออมาก
อุ้ยบาทนี่
ไปเอาหมากมาอยากเคี่ยวหมากละบัด
เจ้าค่ะ
จ้า
เอามาก คำใหญ่ๆอีกว่ายา
อ่ะ
มึงก็จะเฮ็ดบาปผู้ใด
ญาว่าจะเฮ็ดบาปกูหลายเอาค่ำพอดีได้กินดา
กูอยากม่วนแต่เมื่อวานเราเด้เด้
ครับ
ว่ามีผู้ใดพากูม่วน
ครับ
มวนโหลดปูบุญผลาเชียอยู่ปู
ว่ะ
ข้าน้อยมาขอขมาแม่ย่า ข้าน้อยมาขอแม่ แม่มุนีมาขอขมา มา ข้าน้อยมาขอขมาแม่ย่า
หมากให้ไปเอาก็จะแม่นน่านมาเนาะกินดาหมากหมากกินดา
น้องทำผิดกับแม่ย่า น้อง น้องไม่ผิดกับแม่ย่า
นี่ละค่ะคำน้อยที่สุดละค่ะพี่น้อง ยา เอาหมากมาแล้วค่ะคำเงินคำทองยามาแล้ว ปิดเพลง
เอาหมากหมากวางหมากวาง
เอออยากลำแหง
เชิญองค์ญา สิปาทม มา
ไปขอกินข้าวเฮ็ดอีหยังก้อนก็บ่ให้ข่อย
หนอมมาลา ต่างไหวยอยอง ห้องห่วงหาว หอมกลิ่น
กินเอาเอาทูบนะรับทูบนะ
อันอัน
แปงคงโสมเสงองค์แม่นยอง สองลายลางเสียงเนื้อ กิน เสียง ดอมดอมหอมจันทร์มัน ลาย เออ
ย่าเจ้าค่ะ มื้อนี้มื้อสันวันดี ลูกหลานมาขอโชคขอทรัพย์ เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกให้หลานในเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะทางพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะทางธัมมังอภิปูชยามา
เออ
อิมินา สักกาเรนะ
สองมือประนมไหวสา
ทางสังฆังอภิปูชยามา
ธุการ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บูชาพระนอเนื้อนา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
คา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
องค์เจ้ายาปทุมมาศนาคิน
ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ี เสินเสินฟอนฟอนใส่เสียงแคนเดิกลำแผ่นพร้อมอ่อนอวยกาย
สังฆังนัมมามิ
เอสมพรพระพันษาจะเลิมเด้อ
มื้อนี้อีหลายาโมนีนพรัตน์
เด้ อเด้อเด้อเด้
ได้มาเอาพวงมาลัยมาล่าดอกมะลิ
อปุณาโปรดภายพระฤทัยงดงาม
มา หายาเราเด้อมาขอโศกขอสับต่องวดพระเจ้าค่ะ นิมนต์ยามารับเอาเด้อพวงมาลัยมะลิเก่าพวง มาขอเปิดโศกเปิดทรัพย์ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ขอให้แม่เนี่ยแม่ยานมุนีนพรัตน์เมตตาลูกหลานให้ลูกหลานได้โชคได้ทรัพย์ได้
องค์เจ้า
เอาจะได้มาเฮ็ดมาสร้างอยู่วังปู่ย่า
ยา ป ทุมมาศนาคีนี
เอา
พระบารมี องค์นาคีวังนาคิน ยินสองพระเทวีหุงมณ
เอาบอก ยา
ีตัวปางทอง
ยกมือลูกบ่รู้เรื่อง มาลูกมันปึกยาเอ้ยเขียนให้แหน
ยินสอ งพระมัญญา
่
งามโสภาเพียงบาบน
นิมนต์เจ้าค่ะเขียน
หอมเจ้า มาลาคุณ อุ่นในพระ บาร พร้อมเจ้า มาลาคุณ
เขียนให้แน่เจ้าค่ะ
คุณในพระ
ลูกปึก
บารมี
อีจุกนี่มันปึกมันหนาแห้ง
ที่เสีย
ญาว่าญาเขียนบ่เป็นนั่นได้ยกมือแล้วทั้งนี้ห้าทั้งนั้นสาม
หอมโลน ยวนสะโอน
อ่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับผม
สม ซื่
สามศูนย์
น
ห้าสามศูนย์พี่น้อง
เนเวียงบาดาลแทนวิมานปางหงทอง
นี่สี่ก็นี่โป้ใส่กันนะเป็นศูนย์ครับผม ห้าสามศูนย์
สองมือยอพระนม น้อมบังคม
มา
อ่ะญาสิเขียนให้ละบานพี่น้องเอ้ยบานนี่
คม พระตาย
เอา
อ่ะ
ลื่นไหล
ยา
พระไทยแพ
เอางามๆแล้วยาเด้อลูกหลานแห่งปึก
งยามเพียงแจงแปงองค์ ทรงเอ พระเทวีทาทรงสี ปาทุมมา ทรงเอ พระเทวี
เสียดเลย
ทาทรงสี
โอ้ยคักบานพี่น้อง
ปาทุมมา
อีหยังเนาะบาท
เมืองเอาขนาด ชัดแล้วพี่น้องบานสีแดงใจไว
หอมเอ๋ย หอมจันมันลาย
ตอนแม่ยามือนี่
หอมผักไทยกิ่งแก้วแก่นขัวเกิมวัง
ยังกีบอยู่ครับสามศูนย์ครับยังกีบอยู่ มือนี่แบครับผมพี่น้อง
โหมเฉลาเกียงกายาเที่ยงผุดพอง
หาครับ โอ้ขอบคุณแม่ยาหลายๆครับผม
สองพหัตถ์อ่อนหน่อยงามย่อยหยาดนิ้งหลิงเล่งแล้เวียงกำคำชโนดว่างบาดาล ขอพระสำราญสุขอยู่ยืนยาวมา
นี่นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเมืองเอาเด้อพี่น้องเด้อชัดบ่แม่ยาเขียนให้มาหันครับผม
อันว่าผลถลายหมู่นำสู้องค์เจ้ายา
นี่แหละที่ท่าน้ำ
สีปทุมมาศหน้าชินีไทย ให้นำกลุ่มเกตอมรแน่
ระทึกนี่ครับระทึกหนึ่งระทึกสองครับผม
ย
ตั้งแต่น้องลิ้นมาแล้วครับผม ระทึกหนึ่งที่ผมปกหน้าพี่น้องจำได้บ่ นี่แม่ยามูนี่นพรัตน์ก็คือระทึกสองครับพี่น้อง
บ่ละอายน้ อยนาดน้อยน้อง
ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แม่ย่ามุนีนพรัตน์นะครับเด้อเขียนให้แล้วพี่พี่น้อง
อง องทรงสี นาชินีสีปาทมมา
แนวทางวันที่สิบหกพฤศจิกายน
เอวาปะทา กายาทรงงา
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อครับผม
น้อยอ่อนๆมาวอนวันทาสีปาทมมาให้กลมน้ำห้อยน้อยคนเทียงเกินงามจันทราโกนาโปรดภายพระฤทัยงดงามต้องอ่อนอ่อน ดังอับสรทรงฟ้ามาสู่ดิน เออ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 
ไอ้หมากค่ำพอดีมาไม่ยามพยักพยักนานี่หมากค่ำพอดีบ่
เชิญองค์ยาสีป่าทมมา
เมื่อนั้นค่ำใหญ่เพิ่นเนาะยาเนาะ
หนอมมาลาตาไหวย้อยยอง
ยาสีแขว
หอมห่วงเฮา
โอ้ยยาสีแขว
กินน้อยแห้ง
ไปเอาไม่ค่อยนะยาสีแขวในถาด
แต่งทรงสมเสียงแอนยองสองไหลลางเสียงเนื้อกินหอม
เอา
ชิงด มดอมหอมจันมัน
ให้แล้วเอา ยาให้แล้วเอา
ลาย เออเออเออ
เอา ยาให้แล้วพากันเอา
ครับนี่งาให้แล้วครับถ้ากันเอาว่าสั่นงาเขียนให้แล้ว
ยาให้เก้าหาบ่พากันเอา
จ้า จ้างาน
กูบอกให้เอาพวงมาลัยมาเก่าพวง
เก้าหา จ้า
มึงก็บ่เอา
พวงมาลัยเก้าพ่วงเก้าหาก็บ่เอา จ้าเอานี่งา
ลูกปึกไหมเนี่ย
กูบอกว่าให้เอาพวงมาลัยเก้าพวงมึงก็บ่เอา
งวดนี้ครับ
ลูกปึกลูกปึก วันนี้อีหยังเนาะพวงมาลัยจักพวงเนาะยาเนาะ
นี่เขียนให้แล้วนี่ เขียนให้คักๆแล้วแคปหน้าจอพี่น้อง ครับ
มึงเห็นมึงได้มึงก็สิได้
จ้า
มึงบ่เห็นมึงบ่ได้มึงก็สิบ่ได้
ยา เอาใส่ปากคนนะยาสีเขียวมาละยายามานี่นพรัตน์
สาธุเด้ อ โอ้ อยาก
หลับ
โอ้
โอ้ เห็นลูกคนละหูคนละ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
แววตา
คนน่ะ เห็นลูกคน้
โอ
อืม โอ้ยคนขิ้งลุกคนน่ะ
จับไปเนี่ยจับไปเนี่ย
ครับนะ อ่า
คนน่ะ คนน่ะ เออ เอา สีเขียวบางนาทีบางใน
บานนี้
อัน เพิ่นมาหาแต่ทางไกลพุ่นน่ะ มาขอสับยาคักๆแล้วมื้อนี้
มาแต่จังหวัดใดเนาะครับนะ
มาแต่อุดรค่ะ
มาจากอุดรครับผมครับ
อืมจับไปไว้เลยเด้อ
กล่าวถึงเวียงวังเวิ
เออ จับจับยาไว้นะ
นวังเวินนำกระแสสินเข้มพอสุดโทธรรมน้ำทิพบดีไทย
มื้อนี้อีหลาให้ ให้อีหลา ไปเอาของสีชมพูเด้อลูกเด้อ
อหังวาหิปวัง คหาญาสีปทุมมา
อีหลาต้องไปเอาเด้อลูกเด้อ
องค์มหานาคราชเจ้าขอย่ำเข้า
เอาอยู่ไหนคะ
ให้อยู่เย็น
อีหลาสิเห็นเอง อีหลาสิเห็นเอง
ขอให้เป็นโพ
ขอให้เป็นสีชมพูเด้อลูกเด้อ้
ใส แก วสีสีแล้วองค์ปู่ยา
ตาอีหลาสีชมพูงามงาม
ขอบูชาเป็นมานพโพพระบารมีไต
โอ้ย โอ้ย อย่า
บนบาทาว
เฮา เฮาบ่ไหว จินเฮาบ่ไหว
กล่าวกันวัง
เอานิมนต์นิมนต์บ่สวง
โอ้
อยู่เว้าหยังกับลูกกับหลานกับเว้ามา
ย
งวดสิฮอดนี่ให้มันได้โซกคักๆเอาเด้
ละนา
คุณ
กายะวาจาจิตตังอหังวันทาหน้าท่าทิบดีสีสุทโธ
ฮะ อานิมนต์
วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา
ไปแค่ไหน
นางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
ฮะ ฮะ อันยานิมนต์เลย
เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง
นิมนต์ให้มันแล้ว
สีสีแก้ววันท่าแล้วให้สมพรสีสุโธแห่งบาวรจอมนาโคธิบดีไท
ฮะ
กิน
ย
จ้างบ่ไหว
ขอวันทาย่อวาย
มื้อนี้ก็มารับเอาบุญเนาะนำกันเด้อย่าเด้
ญาศรีปทุมมาโพพบารมีนก
อ ทำบุญกฐินมาให้ค่ะ
ผู้จบงามบาดาลทั่
ก็เป็นเจ้าภาพกฐิน มารับเอาบุญด้วยกันนะคะ
ว ขอให้บุญสู่คำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างเกี่ยวพระไตรแก้วเฮืองแล้วแน่
ลาต้องเอ่ยชื่อ นำ ลาต้องใส่ เอ่ยชื่อย่า ย่าชื่อหยังคะ
อน
ค่ะ
วอนอินทาคมไทยเทวาทุกคนแห่ง
อีหลาออกไปนี้อีหลาสิเห็นแมวสีชมพูเด้อลูกเด้อค่ะให้อีหลาเอาเมื่อบ้าน
มาแสดงศักดิ์ ฟ้า นาคาเจ้าพระเจริ
ย่าอนุญาตใช่ไหมคะ อนุญาต
ญ
ให้บูชาสีชมพูเด้อลูกเด้อค่ะ
เส้นทั้งสองรองเจ้า ปัดเป้า
อีหลาเท
ให้เย็นซุ่มคุ้มแห่งทั้งนาคราชพระบาทไทยยินดี
อีหลาเท
เสียงกองปีเสพโศกย่อยองของสนัน
ไป
ทั้งเข่งเสียงเส้นฟ้า
เอาเอาเอา
ศรัทธาเจ้า
เอานิมนต์ออกเด้อ จุก
พอ
เอานิมนต์ออกกันยา
สุโข
เอา ไป ไป
ละนา
ไปจังไหน นิมนต์นิมนต์ นิมนต์ออกเอาไป ไปไป เอาไปคนนี้ ไป ได้ได้
ไหวบ่ยา
ถูกคือบ่ใหม่
ไหวบ่ยา
ถูกคือบ่ใหม่
อืมถูกคือบ่ไหมลงมาทันยาท่วง
เฮ็ดจังไหนก็บ่ใหม่
พี่น้องครับบุญผลาพาพี่น้องมาช่วงท้ายคลิปแล้วครับผมตัวเลขทุกตัวเลขที่ทางช่อง นำมาให้พี่น้องเมืองเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับขณะนี้แม่ยามุนีนพรัตน์ก็ได้ขึ้นจากท่าน้ำเมืองบาดาลแล้วพี่น้องคลิปหน้าค่อยพอกันไหมสวัสดีครับ